เอาละฮะ แล้ววันนี้เราอยู่กับการ์ตูนเวอร์ชัน fan-made ของ Fundamental Paper Education ที่ดีมากๆและน่ารักมากๆครับ โดยที่การ์ตูนนี้สนุกถึงกับขั้นที่ว่าคุณเคที่มาเมนครับว่า ว้าว ฉันชอบแอนิเมชันของเธอมากๆ เธอทำผลงานออกมาได้ดีมากๆ สู้ๆนะ LANA ก็น่ารักมากๆด้วย ด้วยผลงานนี้จะเป็นของ channel Niche-ko ครับ หากเพื่อนๆสนใจก็สามารถไปดูได้ที่channel ของคุณ Niche-ko เลยนะครับ ซึ่งถ้าหากใครยังไม่เคยดู ผมแนะนำให้ไปดูของต้นฉบับก่อนนะครับ และสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยคำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Niche-ko โดยในคลิปตอนเปิดมา เราจะได้เห็นชื่อคลิปก่อนฮะว่า LANA Perfect Tutoring Session จากนั้นก็พูดถึงว่าเนื้อหาภายในคลิปนี้จะมีน้ำแดง ความรุนแรงและแสงไฟกระพริบ เป็นการเตือนก่อนเข้าเนื้อหาครับ และจากนั้นก็จะมีการอธิบายว่าซับไตเติลจะถูกดัดแปลง ให้มีความเข้ากับภาพและตัวละครมากขึ้นด้วย เอาล่ะฮะ เมื่อภาพตัดไป จากนั้นเราก็จะได้เห็นเควินที่กำลังอ่านหนังสือ ลิซี่ที่กำลังเหมือนว่าจะแต่งหน้าอยู่ และแอบบี้ที่ตอนนี้เหมือนกำลังนั่งรออะไรสักอย่างอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์ฮะ หลังจากนั้นเราก็จะได้พบกับตัวของ LANA ตัวละครหลักในคลิปวันนี้ ซึ่งเธอมาพร้อมกับเสียงที่พูดขึ้นมาว่า ทุกคนการสอนพิเศษของ LANA กำลังจะเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ ก่อนที่เธอจะอธิบายต่อพร้อมกับทำท่าทางแสนมุ่งมั่นสุดๆครับว่า ถ้าหากเธออยากจะได้เป็นอัจฉริยะแบบฉัน เพราะงั้นก็ตั้งใจล่ะ จากนั้นเพลง Cerno Perfect Math Class ก็ได้เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับชื่อประจำคลาสสอนวันนี้ที่ขึ้นมาอีกครั้ง โดยที่รอบๆคือมีดาวประดับเต็มไปหมด เข้ากับเนื้อเพลงที่ว่าแวววาวดังเพชรและเปล่งประกายเหมือนดวงดาวครับ ถัดไปเราจะได้เห็นรูปของแวนโกะและลีโอนาร์โด ดาวินชี ศิลปินดังในโลกด้านศิลปะ พร้อมกับคำอธิบายว่ากอลี่ สถาบันศิลปะ ฉันจะเข้าไปที่นั่นให้ได้ ก่อนที่จะเป็นภาพของ LANA ที่ดูมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมากครับ จากตรงนี้ดูเหมือนว่าตัวของ LANA จะมีความชื่นชอบในวิชาศิลปะสุดๆเลยล่ะฮะ จากนั้นคำอธิบายก็ขึ้นต่อครับว่า ไม่ว่าจะพลาดท่าหรือผ่านทางไปได้ ยังไงเป้าหมาย นั่นก็คือการได้อยู่บนจุดสูงสุด ประกอบกับภาพของซิป ที่ตอนนี้เขายืนอยู่บนยอดเขาพร้อมกับถือธงที่มีข้อความเขียนเอาไว้ ซึ่งตรงนี้แปลได้ว่านักเรียนที่ดีที่สุดนั่นเองครับ ถัดมาจะเป็น LANA ที่โผล่มาอีกครั้ง และพูดขึ้นมาว่า go go ฮะ เหมือนกับเป็นการปลุกใจอะไรทำนองนั้น จากนั้นภาพก็จะตัดไป กลายเป็นตัวของโอลิเวอร์ ที่ตอนนี้เขาก็ทำนิสัยเดิมๆอีกแล้วครับ นั่นคือการบูลลี่คนอื่น โดยในตอนนี้เขาได้ยืนต่อว่าตัวของ LANA อยู่ อารมณ์ประมาณว่าเธอนี่มันช่างโง่เง่าจริงๆ ในตอนนี้ตัวของ LANA เองก็ดูเหมือนจะโกรธโอลิเวอร์เอามากๆ ก่อนที่เธอจะโผล่ขึ้นมาพร้อมกับพูดว่า เดี๋ยวนะ ฉันไม่ใช่คนโง่นะเฟ้ย แต่แล้วจากนั้นตัวของเอ็ดเวิร์ดเองก็ได้เข้ามาและต่อว่าเธอว่าโง่อีกคนด้วย แล้ว LANA ก็ได้โผล่มาพูดอีกครั้งประมาณว่า คนที่เอาแต่ว่าคนอื่นว่าโง่ตั้งหากล่ะที่เป็นคนโง่ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังไม่จบครับ เพราะตอนนี้แก๊งบูลลี่คนสุดท้าย นั่นก็คือซิปเขาได้เข้ามาร่วมวง และลุมด่า LANA อีกคนฮะ จนเธอเริ่มทนไม่ไหว และพูดกลับไปว่าอะไรนะเงียบไปซะแกนั่นแหละคนโง่โอ้โหบอกเลยครับว่าหลังจากที่ LANA โดนลุมบูลลี่อยู่แบบนั้นเหมือนเธอจะเสียสติไปหน่อยๆเหมือนกันครับหลังจากนั้นภาพจะตัดไปอีกครั้งและทำให้เราได้เห็นคะแนนสอบวิชาต่างๆในภาคเรียนนี้ของ LANA ครับซึ่งจากที่เราได้เห็นก็คือถ้าจะให้ผ่านคะแนนจะต้องมากกว่า50คะแนนใช่ไหมฮะแต่คะแนนของเธอในเทอมนี้มีเพียงแค่วิชาศิลปะเท่านั้นที่เป็นวิชาที่เธอถนัดและได้100คะแนนเต็มนอกจากนั้นตกหมดทุกวิชาเลยครับคือไม่มีวิชาไหนที่ได้คะแนนมากกว่า50สักวิชางานนี้ทำเอา LANA ถึงขั้นเข่าทรุดเลยทีเดียวฮะแถมในเสี้ยววินาทีเรายังได้เห็น LANA ที่ยืนอยู่กับมิสเกรซพร้อมกับข้อความที่เขียนเอาไว้ว่าเกรดเฉลี่ยในภาคเรียนแรกเธอได้ไปเพียง 50.01 โอ้โหถึงจะได้เพียงเท่านั้นแต่ก็ยังถือว่าผ่านนะครับเนี่ยผ่านแบบฉิวเฉียดสุดๆแถมตัวมิสเกรซก็สุดแสนจะก้ำกลืนฝืนทนให้ผ่านไปด้วยถัดมาเราจะได้เห็นภาพของโรงเรียนกระดาษแห่งนี้ซึ่งมีรถบัสของโรงเรียนวิ่งออกมาครับก่อนที่ตัวของเควินที่เอาแต่อ่านหนังสือตลอดเวลารวมทั้งลิซซี่และเพทูเนียพวกเขาทั้งหมดได้เดินขึ้นรถบัสไปฮะจากนั้นรถก็เคลื่อนที่มาที่หน้าสถาบันกวดวิชากระดาษและเป็นเควินครับที่ลงไปก่อนในป้ายนี้ก่อนที่คับบี้และลูบี้จะขึ้นรถบัสไปเพิ่มโดยตรงนี้ซับไตเติลจะขึ้นครับว่ามีคนหนึ่งกับคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องได้ขึ้นไปฮะคอมพิวเตอร์ที่ว่าก็คงจะหมายถึงตัวของรูบี้นั่นแหละครับจากนั้นรถบัสก็จะมาถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่เขียนว่า Paper Mall และมี2คนครับที่ลงไปในป้ายนี้นั่นก็คือลิซซี่กับเพทูเนียนั่นเองในตอนนั้นเอง LANA ก็จะถามขึ้นมาครับว่าในตอนนี้จะเหลือผู้โดยสารทั้งหมดกี่คนกันนะแม่แถมเธอทำท่าเหมือนเธอเป็นครูผู้สอนอะไรสักอย่างนั้นแถมเด็กนักเรียนก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นเควินลิซซี่และแอบบี้3คนที่เราเห็นในตอนแรกนั่นแหละฮะก่อนที่ LANA จะพยายามเรียกร้องคำตอบจากนักเรียนของเธอที่ขึ้นมาอีกครั้งแต่แล้วเธอก็ทำการเฉลยครับว่าความจริงแล้วในตอนนี้จำนวนผู้โดยสารที่เหลือก็คือ0คนฮะแต่เดี๋ยวนะมันใช่หรอแต่แล้วหลังจากนั้นเธอจึงได้ให้เหตุผลครับว่าที่ตอนนี้ผู้โดยสารเหลือ0คนนั่นก็เพราะว่ารถบัสคันนี้ไม่มีใครทั้งนั้นเพราะว่ามันเป็นแค่กระดาษต่างหากล่ะ นี่มันอะไรกันครับเนี่ยแกนี่มันปั่นสุดๆแถมไม่ทันไรจู่ๆรถบัสคันเดิมก็วิ่งมาชนร่างของ LANA ไปเรียบร้อยอีกด้วยหลังจากนั้นภาพจะตัดไปอีกครั้งครับและเป็นภาพของ LANA ที่ตอนนี้สภาพของเธอดูเหนื่อยล้าสุดๆจากการวาดภาพพร้อมกับซับไตเติลที่ขึ้นข้อความว่าเมื่อไหร่ที่คุณวาดภาพแบบหนักมากๆไปพร้อมกับการดูแลตัวเองทุกอย่างมันก็จะดีและถ้าเราสังเกตดีๆที่ข้างๆเธอก็จะเห็นครับว่าจริงๆมันมีแก้วใส่สีและแก้วกาแฟวางอยู่ใกล้กันใช่ไหมฮะซึ่งในตอนนั้นเองจู่ๆเจ้าตัวแสบอย่างซิปก็ได้จัดการสลับที่ระหว่างแก้วทั้งสองซะอย่างนั้นและก็นั่นแหละฮะ LANA ที่หันไปเห็นแก้ววางอยู่จู่ๆเธอก็หยิบแก้วสีขึ้นมาพร้อมกับคำอธิบายว่าตราบใดที่มีกาแฟอยู่แล้วก็ทุกอย่างก็จะและใช่ฮะจากนั้นก็กระดกแก้วที่ใส่สีเอาไว้เข้าปากไปเต็มๆซะอย่างนั้นปะโถเอ๋ยไหนว่าจะดูแลตัวเองอย่างดีไงล่ะโว้ยงานนี้ก็อ้วกสิครับจะไปเหลืออะไรจากนั้นภาพก็จะตัดมาที่ LANA ที่ตอนนี้ร่างของเธอได้ลอยวนไปมาโดยด้านหลังจะเป็นภาพสมการต่างๆมากมายเต็มไปหมดครับซึ่งในตอนนั้นเองซับไตเติลก็จะขึ้นข้อความว่าการบรรยายยังคงดำเนินต่อไป จนตอนนี้หัวของเธอหมุนไปหมด เพราะว่าเขาและแอบบี้เป็นนักเรียน2คนที่ติด F ลบนั่นเองฮะแม่แค่ F ก็ว่าหนักแล้วนี่ F ลบกันเลยทีเดียว จากนั้นคำอธิบายก็ขึ้นต่อครับว่า แต่ยังมีคุณครูสุดโหดอีก 3 คน ที่คอยกำจัดคนห่วยๆแบบพวกเขาอยู่ และใช่ฮะ นั่นหมายถึงแก๊งคุณครูสุดโหดทั้ง 3 คน ที่โผล่มาและเตรียมจะเล่นงานพวกเขาทั้งสอง เนื่องจากพวกเขาสอบตกครับ จากนั้นคำบรรยายก็จะขึ้นใหม่อีกครั้งว่า เมื่อช่วงสอบได้ผ่านไปแล้ว การลงโทษก็จะเริ่มต้นขึ้นฮะ โดยในขณะที่ LANA กำลังเดินอยู่นั้นจู่ๆ miss circle ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับปาสมุดใส่หน้าเธอเต็มๆ ก่อนที่เธอจะแสดงผลสอบของ LANA ให้เห็นครับว่า เธอได้ F ลบอีกแล้วฮะ แถมสีหน้าของ miss circle ในตอนนี้ก็คือน่ากลัวสุดๆ แต่ทว่า LANA ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้หวั่นใจมากมายซะอย่างนั้นฮะ แถมเธอยังพูดว่าก็แค่ยอมรับกับความพ่ายแพ้นี้เท่านั้น เรียนรู้จากความผิดพลาด และทำให้ดีในครั้งถัดไปล่ะนะ ถึงแม้ว่า LANA จะทำหน้าตาเหมือนว่ามันก็แค่จิบจิบแต่ทว่า miss circle ดูเหมือนเธอจะไม่จิบจิบด้วยละสิฮะ ก็เล่นยกตัว LANA ลอยขึ้นสักขนาดนั้น งานนี้ผมคิดว่าเธอน่าจะไม่รอดฮะ จากนั้นเราจะได้เห็นอีกครับว่า ในตอนนี้ไลลี่ สเกล และล็อบบี้รวมไปถึงเควิน เพทูเนีย และลิซี่ และแก๊งบูลลี่ทั้ง 3 คน ต่างก็มาลุมว่าเธออีกครั้ง ว่าเธอมันงี่เง่าครับ LANA ที่ตอนนี้คือโกรธจัดเลยฮะ แต่เธอก็ได้พูดออกมาครับว่า นี่พวกเธอรู้อะไรไหม ต่อให้จะว่าฉันโง่ยังไง ฉันก็ไม่แคร์หรอกโว้ย ถึง LANA จะพูดออกไปแบบนั้น แต่ดูท่าทางเธอในตอนนี้ก็คือสติหลุดออกมากๆเลยแหละครับ จากนั้นทุกอย่างก็ได้ปิดท้ายลง ด้วยการประกาศคะแนนของเธอล่าสุด โดยในตอนนี้ทุกวิชาคะแนนเป็นศูนย์ไปทั้งหมด มีเพียงแค่วิชาศิลปะที่เธอแสนจะชื่นชอบเท่านั้น ที่คะแนนยังคงเป็น 100 คะแนนเท่าเดิมครับ งานนี้เชื่อแล้วแหละครับว่า เธอคงจะถนัดและเป็นอัจฉริยะแค่วิชานี้วิชาเดียวสินะ และแน่นอนครับว่า ในเทอมนี้เธอสอบตกไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะเธอได้เกรดเฉลี่ยไปเพียงแค่ 16.7 เท่านั้น งานนี้มิสเกรซก็จำเป็นจะต้องไล่เธอออกแล้วล่ะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า